สวัสดีทุกคน หลังจากที่เราไปทัวร์เมืองซากุระมาแล้ว แล้วเราเข้าไปเจอผีในอุโมงค์มาแล้ว วันนี้เราจะไปทัวร์โรงเรียนกันนะจ๊ะ มาดูซิว่าจะมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยววิ่งไปก่อน เอ๊ะ สองคนนั้นทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนอะ เดี๋ยวเราตามไปดีกว่า จะตามผู้หญิงหรือผู้ชายดีเนาะ แต่ว่าฉันว่าตามผู้ชายดีกว่านะ ล้อหล่อ เดี๋ยวตามไปก่อน ตามผู้ชายไปสิ เขาจะไปที่ไหน แล้วเขามาทำอะไรที่โรงเรียน เขาไปทางนั้นทำไมอ่ะ ตามเขาไปก่อน อ้าว นี่มันห้องคอมเหรอ ไม่ใช่ นี่มันห้องทำงานอาจารย์ อ้าวเขาออกมาแล้ว ตามเขาไป จะไปไหนคะ ฮัลโหล เขาบอกว่าน้ำแหม อ่ะขึ้นมาได้มาแล้ว ไปไหนต่อจ้าเอาเธอจะลงไปไหน อ๋อยจะไปไหนเดินตามหน่อยแล้วนะ อ๋อ อาจารย์สอนคอมเหรอคะ สวัสดีค่ะ ขอหนูเรียนด้วยได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูไปนั่งเรียนก่อนนะ เอาโต๊ะนี้ละกันใกล้อาจารย์ดิ จะได้เห็นหน้าหล่อๆ เรียนเสร็จแล้วเดินไปคุยกับอาจารย์ดีกว่า อาจารย์ชื่ออะไรเหรอคะกินข้าวหรือยังเราไปกินข้าวกันไหม แล้วหนูก็ชวนอาจารย์ไปไม่ได้ด้วยหรือว่าเราจะชวนได้แค่เธอคนเดียวนะเฮ้ยเซ็ง ไปก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคน เริ่มจากห้องนี้ละกัน เอ้า นี่มันห้องคอมห้องเดิมที่เราเรียน กลับออกมาดีกว่า ไปไหนต่อดี เอ๊ะมันห้องสมุด เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีห้องสมุดอยู่ชั้นสอง ไอเนี่ยก็มาแล้วแอบนั่งอ่านหนังสือเดียวกว่า เอาโต๊ะนี้แล้วกัน นั่งอ่านหนังสือรอมืดแล้วก็ค่อยออกไปทัวร์แล้วกัน จะได้ดูสยองสยองหน่อย ในที่สุดก็มืดแล้ว พร้อมหรือยังทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย อันนี้คือยังไม่เคย ทัวร์ในตอนกลางคืนมาก่อนเลยนะ ปกติเล่นก็มีแค่เข้าห้องเรียนกับอาเธอร์ แล้วก็ออกไปข้างนอก ตั้งแต่เล่นมานี่ยังเล่นไม่ทั่วทุก ห้องทุกอะไรเลยอะ เดี๋ยววันนี้เราจะ ไปดูกันว่ามีห้องอะไรบ้าง อันนี้ห้องสมุด อันนี้ทางลง หรือว่าเราต้องขึ้นไปชั้นสามหรือเปล่า เดี๋ยวลองเข้าห้องน้ำดูซิว่ามันจะใช้ได้ไหม ตรงอ่างล้างมือใช้ไม่ได้อะ เดี๋ยวเราเข้าห้องส้วมดูซิมันจะอึได้ไหม ทุกคนมันนั่งได้จริงๆอะเหมือนห้องน้ำที่บ้านเลย โอ้ยก็ดีอยู่นะ แต่ว่าถ้าอ่างล้างมือใช้ได้อะมันจะสมจริงกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นต่อดีกว่าเนาะ จะไปทางไหนก่อนดี ทางซ้ายหรือทางขวา ไปทางขวาก่อนแล้วกัน ไปดูก่อนซิว่ามีห้องอะไรบ้าง อันนี้ก็ห้องเรียน แล้วห้องนี้นะ ห้องเรียนเหมือนกันเหรอ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปชั้นสามกันเถอะ ไปขึ้นบันไดกัน ไปทางซ้ายก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ห้องดนตรี เดี๋ยวห้องข้างหน้าห้องอะไรไปดูสิ นี่มันห้องศิลปะที่เขาลือกันนี่ ลองเข้าไปดูดีกว่า มันจะเป็นยังไง นี่มันรูปปั้นที่เขาพูดกันนี่ เฮ้ย นี่มันผีหลอกนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นงี้วะ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะ เดี๋ยววิ่งหนีก่อน โอ้ยไปไม่เป็นแล้ว ขนาดในเกมยังน่ากลัวขนาดนี้เลยอะ วิ่งตามมาไหมเนี่ย ตามมาตามมาเฉยเลย เอาไงดิ วิ่ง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 หนีกลับบ้าน บ้านฉันอยู่ไหน โอ้ยทำไมวิ่งเร็วขนาดนี้ แล้วทำไมฉันต้องมาหลงทางด้วยเนี่ย ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ช็อกตายเลยนะเนี่ย ดีนะแค่ในเกมขนาดในเกมยังตกใจเลยอะ ไม่คิดว่ารูปปั้นจะวิ่งตามแบบนี้ เอายังไงดีอะจะวิ่งหนีกลับบ้านหรือว่าจะลองสู้ดูสักตั้ง ลองสู้ดูดีไหมเผื่อว่าเราจะชนะเอาลองดู เอานี่แน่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  นี่แน่
Oh no.